สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาปวดฝ่าเท้านะครับ และไม่สามารถที่จะยืนทรงตัวยืด น่องในท่ายืนได้ เรามีวิธีง่ายๆนะครับในการแนะนำวิธียืดน่องอย่างง่ายในท่านั่ง นะครับ ขั้นตอนก็คือวางเท้าที่ต้องการยืดนะครับบนเก้าอี้ จากนั้นเราก็ใช้ผ้าคล้องปลายเท้า แล้วดึงเข้าหาตัว เมื่อรู้สึกตึงที่น่องให้ค้างเอาไว้ 10-15 วินาที ทำซ้ำบ่อยๆทุกชั่วโมงที่ว่าง สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาปวดหลัง เราแนะนำให้วางเท้าในระดับที่สูง นะครับ เช่นวางบนขอบโต๊ะหรือเท้าแขนเก้าอี้ แล้วใช้ผ้าคล้อง นี่เป็นวิธีการยืดน่องอย่างง่ายๆนะครับสำหรับผู้ที่ไม่สามารถยืนทรงตัวได้ สำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดฝ่าเท้าเรื้อรังนะครับ เรามีขั้นตอนการบริหารอย่างง่าย เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของเอ็นฝ่าเท้าและกล้ามเนื้ออุ้งเท้านะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเจ็บซ้ำของเท้า ในผู้ที่มีปัญหาปวดเรื้อรัง นะครับ วิธีง่ายๆคือเราวาง ผ้าขนหนูหรือว่าผ้าคีริ้วบนพื้น ใช้เท้าวางทับนะครับ แล้วก็ขยุ้ม นะครับผ้าที่วางเนี่ยด้วยนิ้ว นะครับ ด้วยวิธีแบบนี้นะครับ เราทำ 10-15 ครั้งต่อเซต วันหนึ่งอย่างน้อย 3 เซตนะครับ ถ้าท่านทำต่อเนื่องเนี่ย อาการปวดฝ่าเท้าก็จะไม่กลับมารบกวนท่านได้อีก วิธีหนึ่งในการรักษาภาวะปวดฝ่าเท้าหรือปวดส้นเท้า นั่นก็คือการยืดฝ่าเท้า หรือว่าการนวดฝ่าเท้า แต่การยืดฝ่าเท้าหรือการนวดฝ่าเท้าอย่างง่ายๆที่ท่านสามารถปฏิบัติได้ด้วยตัวเองที่บ้าน นั่นก็คือการใช้ขวดแก้วกลมนะครับ ใส่น้ำอุ่น นะครับ ระวางที่พื้น จากนั้นก็ใช้เท้าข้างที่มีปัญหาปวดนะครับวาง แล้วก็คลึงนะครับกลิ้งขวด นะครับ ให้ทำในท่านั่งป้องกันการหกล้ม ท่านสามารถ ทำการนวดฝ่าเท้าได้ด้วยตัวเองที่บ้านทุกวัน สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องปวดฝ่าเท้านะครับ เช่นภาวะรองช้ำนะครับ หรือปวดฝ่าเท้าจากภาวะอื่นนะครับ ในช่วงที่มีการอักเสบหรือว่าปวดเฉียบพลันนะครับ ก็จะกินเวลาประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ใน 1 สัปดาห์แรกเนี่ยผู้ป่วยส่วนมากจะมีปัญหาเวลาลุกยืนเดินจะมีอาการปวดมากนะครับ วิธีแก้ปวดอย่างง่ายๆ ก็คือการประคบเย็นนะครับ การประคบเย็นอย่างง่ายๆ ก็คือใช้แผ่นเย็นนะครับวางที่พื้น แล้วเราก็ใช้ผ้านะครับคลุมไว้ 1 ชั้น จากนั้นเนี่ยเราก็วางฝ่าเท้าลงบนแผ่นเย็นนะครับ โดยที่เราจะ เหยียบแผ่นเย็นเนี่ยทิ้งเอาไว้ 20-30 นาทีนะครับ แนะนำให้ทำซ้ำได้บ่อยๆ ด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้ก็ท่านสามารถลดปวดฝ่าเท้าได้ด้วยตัวเอง นะครับ ความเย็นก็จะลดปวดและลดการอักเสบนะครับ โดยเฉพาะอักเสบในระยะเฉียบพลัน